ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นในแบบพุกเว่น ไม่รู้เราแบบอ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> นี่คือตัวละครของเรา อันนี้ไม่ได้ซื้อ อันนี้ไม่ได้แบบแต่งตัวในนี้เลยนะ ตัวละครของเราจริงอยู่ไหน ตัวละครของเราจริงอยู่ไหน เดี๋ยวขอเขาจะตายแป๊บนึงนะ มีเรื่องปัญหานิดนึง มานี่แหละ โอ้ย สูงเกิน สูงเกินน่ะ เห็นคนอื่นเขาทำแบบเนี้ย แล้วก็หันอันที่เป็นแบบออกแน่นอน นั่นแหละ แล้วก็ปิ้วอย่างนี้แหละ อู้ไม่ไกลมาก ออกสนามไปเลย โอเค <laughs> ห้ามไปลอกเลียนแบบไม่งั้นจะปิวเหมือนเรานะ โอเค กลับมาแล้ว บุย หลังจากเราตายทำไมเมื่อกี้นี่มันเป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันแต่งตัวดีกว่า หันมาเดี๋ยวนี้เลย โอเค แต่งตัวเลย แต่งตัวยังไงก็ได้ ให้ดูสวยก็พอละ หวัง ศิลปินเหรอ <laughs> มีกล่องด้วย เย้ย โอ้ย น่ารัก เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องใช้ โอเค แต่งตัวแบบนี้ ใส่แมสด้วย อ้าว อันนี้ไม่ต้องใส่เถอะ <laughs> ขอบคุณค่ะ thank you <laughs> thank you ที่เป็นเพื่อน เลือกอันไหนไม่ออกเลย เรื่องนี้ไหม ฮะ อันนี้แน่ใจแล้วใช่ไหมเป็นกระโปรง ไม่เอา เรามีกระโปรงของตัวเองอยู่แล้ว กระเป๋า ต้องการใช้กระเป๋า มี มีกระเป๋าไหม เหมือนกำลังมีคนอะไรไม่รู้ อุ้ยน่ารักอยู่นะ แต่มันทะลุตัว มันทะลุตัว ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาหรอก แบบนี้อะไรวะ โหลูกโป่งไม่เอา เราจะไม่แต่งตัวอลังการ อันนี้ล่ะใช้ได้ไหม มันก็เหมือนเดิมอะ แค่นี้แหละ อะไรเนี่ย โอ้โห ร่มโบราณ <laughs> อะไรวะเนี่ย แล้วกางเกงอะไรดี เฮ้ยกางเกงแบบนี้ก็สวยนะ เอาไหม แบบนี้แหละ ต่อไปหน้าตา <laughs> เห็นเขาทำหน้าตาแบบนี้ดู <laughs> เอาแบบนี้แล้วกัน เฮ้ย สวยอะ ดูได้ หืม สวยอะ สวยมาก แต่งตัวไป <laughs> แต่งตัวนานมากเลยตอนนี้ โอเค ไปไป let's go ทำไมรู้สึกช้าๆจัง มีอะไรบ้าง โอ้ มีงานอันนี้ด้วย จุจุจุ <laughs> เอาออกเถอะ มีอะไรบ้างเนี่ย <sighs> เหนื่อยจัง เป็นคุณแม่บ้านไหม โอ้ไม่อะ มีฟุตบอลด้วย โอ้น่าจะเป็นแบบ แล้วเราเอาได้ไหม เอาไม่ได้ มีอาหารค่ะ เอาไหมคะ อาหาร อาหาร อืออือ อะไรเนี่ย เราจะลักพาตัวนี้ไหม เดี๋ยวเราลองจะลองลักพาพาตัวดู มา ไปไปไป ไปด้วยกัน เฮ้ย ลักไม่ได้ด้วย โอเค ช่างเถอะ อ่ะ ใครจะซื้อ ใครซื้อละ เฮ้ย ตัวเล็กจัง ไป อุ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 อุ้ย ไว้ ว้า สูงเกิน ไม่เอาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะลองอีกครั้งนะ อ่ะ อ่า ก็ทำด้วยอันนี้ป่ะ เออ ใช่ ปี อุ้ย พอแล้ว พอแล้ว แล้ว โอ้โห มาถึงนี่เลย ในคุก โอ้โห จะดีที่รู้วิธีการหนีอยู่ <laughs> อะไรไปเนี่ย นี่อะไรอ่ะ เราสามารถเป็นผู้แบบ อันนี้ได้ด้วยเหรอ รับเลี้ยงเด็กได้ด้วย รับเลี้ยงเด็ก ไปดีกว่าไม่มีอะไรทำตรงนี้อะไร ไม่รู้ นี่มีอะไรขี่มั่งจะขี่ ขี่อะไรดีอะไรดี นี่ โอ้โอ้ยติดติดโอ้ย สูงเกิน เดี๋ยวเราจะเข้าไปฮู้ฮู้ นี่ถืออันนี้ด้วยเออถือ ถืออ่ะอ่ะ สวยอ่ะ มันโคตรเท่อ่ะวัด โอ้อะไรไว้วันนี้ วิตกน้ำอีกแล้ว เอาออก ไม่เจอใครเลย สำหรับวันนี้ก็มีได้แค่นี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะตัดไปที่แมปอื่นนะ เดี๋ยวเราตัดไปที่แมปอื่น เดี๋ยวไปก่อน เออทุกคน พอดีว่าเราไม่แบบ เราเข้าไปในแมปนั้นแล้วแล้วดูเหมือนว่า เข้าไม่ได้เลยค้างก็เลยต้อง ก็ไม่ต้องอะไรหรอกเด้งเลย <laughs> มันเด้งอ่ะ ก็เลยต้องเข้ามาแบบนี้ใหม่ แต่เสื้อผ้ามันดูแปลกๆขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะ อ่าทุกคนเราก็ได้เปลี่ยนเสื้อแล้วก็เปลี่ยนกางเกงเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากหรอกโอเคไป let's go ไปหาอะไรเล่นดีกว่า อ่า โอเค วู้ ว้าว โอ้ my god ว้ายจะบอกกี่ครั้งแล้วฉันจะไม่เล่นเนี่ย อู้อะไรของมันเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย กว่าจะผ่านมาได้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาผิดฝั่งหรือเปล่าโอ้เราผิดฝั่ง ไม่ไหวแล้ว ขี่รถเลยแล้วกันเป็นรถนี้แล้วกัน <laughs> ไม่มีรถอะไรอ่ะ อุ้ย ขับไปคล่องคล่องเลย รถอะไรเนี่ยอู้ เอาวันไหนดีอะ นี่เราเอาบ้านหลังนี้เลยปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูจะเปิดได้ ล็อก เอาล็อกสิ ล็อก โอเค ล็อกละ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน เนาะ อืม มีอะไรบ้าง เออมีอะไรบ้างเนาะอืม มีอะไรบ้างเนี่ยอืม ไม่มีอะไรเลย น่าเบื่อ น่าเบื่อโอ้น่าเบื่อจังเลย ไปดีกว่า อืม โอ้ย นอนดีกว่า ต้องปิดไฟให้หมดขอ เดี๋ยวขอตัว ไปอาบน้ำแล้วก็ปิดไฟ หมายถึงในเกมนะ ทุกคนตอนนี้เราก็ปิดไฟแล้วก็ไปอาบน้ำแล้ว หมายถึงในเกมนะ โอ้ยนอนดีกว่า อืม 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 โอ้ยนอนไม่หลับ นอนไม่หลับเลย ฝันอย่างเดียว ไม่นอนแล้ว โอ้ยแต่คนมันง่วงอะ ทำอะไรไม่ได้เลย ทำยังไงดี อืม ไปซื้อโทรไปซื้อคอมดีกว่า เดี๋ยวกลับมา เฮ้ยซื้อคอมแล้ววู้ฮู้ โทรศัพท์เหรอเฮ้ยเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ ปึ๊บโอเค เก็บละ คอมอยู่ไหน เขาน่าจะส่งมาได้แล้วนะ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน รอเขาส่งมา ติ้งตอง ติ้งตอง โอ้ มาแล้วเหรอ